อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับผลิตวันนี้เราจะมาอิ่มบุญอิ่มใจและอิ่มท้องด้วยกันที่ APCD หกสิบ plus Kitchen by CP เรียกว่าครัว ซี พี ฝึกอาชีพคนพิการ และวันนี้หรีดอยู่กับท่านแรกคุณนงลักษณ์ กิสรวงศ์พี่เอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และท่านที่สองค่ะท่านทูตพิรุณลายสมิธสวัสดีค่ะท่านทูตค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ตอนนี้เราเปิดมาแล้วอย่างเป็นทางการหนึ่งปีครึ่งเสียงตอบรับเป็นยังไงคะท่านทูต
เราเปิดมาเมื่อวันที่ สี่ เมษายน
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ
ค่ะ
โดยกรมสมเด็จพระเทพรัตน์องค์อุปถัมภ์ของมูลนิธิก็ได้เสด็จมาเปิดเป็นทางการ ยังอยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาอุดหนุน
ค่ะ
มากขึ้นนะครับ เพราะว่าร้านนี้เป็นร้านต้นแบบนะครับที่ดำเนินการบริการโดยคนพิการ
ค่ะ
เราต้องการให้คนพิการเนี่ยมีงานทำส่งเสริมให้เขาสามารถที่จะช่วยตัวเองแล้วก็พึ่งตัวเองให้ได้
เพียงแค่คุณมีบัตรคนพิการ
บัตรคนพิการ
คุณสามารถมาฝึกอบรมที่นี่ได้เลยมาคุยกับคุณเอว่ามีเมนูอะไรบ้างอยากแนะนำให้ชิมคะ
คือต้มข่าปลาสลิดทอด เราสรรหาปลาสลิดเกรดเอ
ค่ะ
นำมาแล่
อืม
แล้วทอดให้เหลืองกรอบใช้กะทิตามด้วยเครื่องสมุนไพรไทย
ค่ะ
ปรุงรสแล้วค่อยๆใส่ปลาสลิดที่ทอดลงไป
อืมค่ะ อืม
โรยหน้าด้วยพริกทอดและผักชีค่ะ เมนูที่สองคือเจ้าสมุทรราดเห็ดเข็มทองทอดกรอบนะคะ
อืม
ทอดเห็ดเข็มทองให้เหลืองกรอบ และของทะเลสดๆใหม่ทุกวันเมนูนี้เหมาะสำหรับท่านที่ไม่ชอบเส้นหรือแป้งนะคะ
อืม ค่ะ ไปเมนูต่อครับ
คือยำแมงกระพรุน วัตถุดิบเราใช้แมงกระพรุนนำมาลวก ใช้น้ำยำซีฟู้ดและน้ำยำผสมเข้าด้วยกัน
ค่ะ
หอมมาก
ใส่น้ำพริกเผาเติมน้ำมันงาและซีอิ๊วขาวเล็กน้อย
อืมมาก
ใส่แมงกระพรุนลงไปคลุกเคล้ากรุบกรอบอร่อยเลิศค่ะ
ไปเมนูต่อเลยปลาทับทิมสยามจ้ะ
นำปลาทับทิมสดมาแล่แล้วหั่นเป็นลูกเต๋านำไปทอดให้เหลืองและ
อืม ค่ะ ค่ะ
ทำน้ำยำพิเศษคือเพิ่มไข่แดงเค็มลงไปด้วย
อืม
เพื่อทำให้น้ำยำมีรสชาติเข้มข้นมากขึ้น เมนูสุดท้ายที่อยากจะแนะนำคือหลนเต้าเจี้ยวข้าวตังหน้าตั้งค่ะเคี่ยวกะทิใส่เต้าเจี้ยวและหอมแดง
อืม อืม
ใช้กุ้งสับและหมูสับใส่ตามลงไป ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำปลาถั่วลิสงป่นปรุงรสให้เข้ากันเสร็จแล้วเสิร์ฟพร้อมกับข้าวตังที่ทอดไว้ค่ะ
อืม เครื่องดื่มเราเป็นยังไงจ๊ะที่นี่
เครื่องดื่มที่อยากจะนำเสนอวันนี้คือชาเขียวนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ลาเต้ค่ะ
เอาละค่ะหลีก็อยากจะชวนมาอิ่มบุญอิ่มท้องอิ่มใจอิ่มสุขด้วยกันที่ APCD หกสิบ plus Kitchen by CP ฝึกอาชีพคนพิการหลีขอการันตีให้เป็นอร่อย เลิศค่ะ
เลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้านครัว ซี พี ฝึกอาชีพคนพิการหรือ APCD หกสิบ Plus Kitchen by CP ตั้งอยู่ที่ถนนพระรามที่ หก ห่างจากสี่แยกตึกชัยประมาณ สองร้อย เมตร และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้าน ครัว ซี พี ฝึกอาชีพคนพิการหรือ APCD หกสิบ Plus Kitchen by CP คือเมนูนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ